เดอะเบสท์ รุ่นที่ สามสิบ ที่รักทุกท่านครับ อย่าคาดหวังอะไรสูง จากสิ่งที่มากระทบรอบตัว ด้วยบทกวีบทหนึ่งได้เขียนเอาไว้อย่างน่าฟังว่า เหงื่อออกเพราะแดดร้อน ชิงชัง ยามซักผ้าชอบจังแดดจ้า อยู่ใต้ร่มเงาบัง เฉยกับแดดนา สามสิ่งนี้ทั่วร่างแน่แท้เป็นจริง
อาจารย์คิดเสมอว่า ทุกวันที่ที่ทำ ไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะคะ สิ่งที่อาจารย์แสงคำให้หรืออาจารย์ลิสาให้เพียงน้อยนิดเนี่ย คุณต้องเอาไปใช้เอง คุณต้องเอาไปต่อสู้เอง อาจารย์เพียงแต่เป็นแบ็คให้เฉยๆ นะ ไม่ต้องไม่ต้องรักมากเพราะรักมากแล้วเดี๋ยวถ้าผิดหวังก็จะเสียใจมาก เพียงเพื่อนึกถึงเราบ้างเพียงพอ นะ อาจารย์แสงคำกับอาจารย์ลิสา นึกเสมอว่าณวันนี้เป็นต้นไปเราจะเป็นผู้ให้กับสังคม มากก็ให้มากน้อยก็ให้น้อย ทำอะไรได้ก็จะทำ และอาจารย์แสงคำก็จะสอนอาจารย์แสงลิสาเสมอว่า เจ็บปวดต้องอดทน เสียใจต้องให้อภัย ขมขื่นก็กลืนเข้าไว้ นะคะ
พูดคืออาวุธอย่างหนึ่งของเรานะครับ แล้ววันนี้ผมก็เชื่อเชื่อแล้วครับว่าเอาอาวุธของเราที่ดีก็คือการพูดนี่เองครับ The best is the best The best ดีที่สุดของที่สุดครับ
ประทับใจยังไง ในในความกรุณาของอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ เอ่อเป็นอย่างสูงเลย เพราะว่า ในในช่วงชีวิตของคนเราเนี่ยบางทีช่วงหนึ่งมันก็จะมีช่วงที่เราจะต้อง เอ่อ คิดไตร่ตรองหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ ก็มีบุคคลมาโอบอุ้มมาช่วยเหลือ เราก็รู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกภูมิใจครับที่เป็น The Best รุ่นที่ สามสิบ ครับ ขอบคุณครับ
ทำให้ดิฉันมีวันนี้นะคะ วันที่รู้สึกว่าความประหม่าเริ่มลดน้อยถอยลง วันที่ตัวเองเริ่มพูดช้ามากขึ้นต่อหน้าที่ชุมชน อาจารย์ทำให้รู้สึก อาจารย์เองทำให้ปลูกฝังแนวความคิดว่าการมองคน เวลาพูดในที่ชุมชนคือคือต้องมองคนในแนวระนาบดิฉันจะจำใส่ใจไว้เสมอว่า คนทุกคนมีค่าเหมือนกันหมด
ขอบคุณอาจารย์แสงธรรมแล้วก็อาจารย์อลิสานะที่ ที่ ปลุกความกล้า ของตัวดิฉันขึ้นมาครับว่า เราก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถ พูดต่อหน้าชุมชนโดย โดยที่พูดได้ดีเหมือนกัน เพราะว่าแต่ก่อนนี้มีจุดอ่อนตรงนี้มากๆ
ก็ดีใจนะที่ตัวเองได้มาเรียนเพราะว่ารู้สึกได้เลยว่าก่อนกับหลังเรียนเราต่างกันแค่ไหน วันแรกๆจะเห็นได้ว่ารู้สึกประหม่ามากตื่นเต้นสายไมค์มีนี่พันมือเต็มไปหมดเลย แต่ก็ พอมาวันสุดท้ายก็รู้สึกว่าตัวเองพูดได้ดีมากขึ้น สามารถแบบพูดต่อหน้าผู้คน ได้ดีขึ้นกว่าวันแรก ยังไงก็ขอบคุณสถาบัน The Best ครับ
การที่พินได้มาเรียนที่ The Best รุ่นที่ สามสิบ ครั้งนี้ ก็เปรียบเสมือนการที่กระดาษแผ่นบางๆใบหนึ่ง ได้รับการปลูกฝังสิ่งดีๆ และวิธีการที่ถูกต้อง ทำให้ กระดาษใบนี้สามารถโยนได้ไกลและกว้างขึ้น
คุณอาจารย์ แสงธรรมและอาจารย์อลิสา ที่ได้ช่วย ติ ในจุดบกพร่องของดิฉัน ซึ่งเมื่อก่อนรู้สึกว่าตัวเองประหม่ามาก จนทำให้แต่จนถึงวันนี้วันสุดท้ายรู้สึกว่ามีการพัฒนาขึ้นมา
ขออนุญาตเรียกณวันนี้นะคะ ขออนุญาตเรียกอาจารย์พ่อและก็อาจารย์แม่ นะคะ เวทีนี้นะคะ เป็นเวที แห่งความกล้าของทุกๆท่าน เวทีนี้รอคอยทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้ ขึ้นมาเผชิญกับความกล้าและเรียนรู้กับความกล้า
วันนี้ดิฉันรู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้รับประกาศนียบัตร แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์นะคะ ที่ให้โอกาส ให้ดิฉันได้มีโอกาสได้มาฝึก ได้ได้มาอบรมในการพูด
ถ้าแสงเทียนเปรียบกับปัญญาที่เราได้รับ ปัญญาที่ได้รับจาก The Best ก็คือแสงเทียนจากเทียนพรรษา เพราะว่าทั้งยิ่งใหญ่และใช้ได้ตลอดชีวิตครับผม
ที่นี่สอนผมไม่ใช่แค่การพูดอย่างเดียว แต่ผมได้เรียนรู้ทุกๆอย่าง นอกจากการพูด ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพ และหลาย ๆ อย่าง ผมก็ได้เรียนรู้จากที่นี่
ขอบคุณนะคะที่ทำให้สุภาพรสามารถได้พูดได้ดีขึ้น แล้วก็ไม่ไม่ตื่นเต้นเท่ากับวันแรกๆที่มาวันแรกๆตื่นเต้นวันแรกๆถ้าดูได้ว่าโอ้ยตื่นสั่นมากเลย วันนี้ไม่สั่นนะคะ
เพราะว่าท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนี่ใจดี ให้คำแนะนำเยอะมาก ก็ดีใจครับที่ได้ประกาศ ขอบคุณครับ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วสำหรับการอบรมของพวกเรา ที่ดิฉันมาที่วันนี้ ก็ได้รับความรู้มากมายเลยทำให้อาการสั่นของตัวเองน้อยลง แล้วก็ตื่นเต้นลดน้อยลงทำให้พูดรู้เรื่องมากขึ้น
เบสเยี่ยมเฮ้ขอบคุณมากโชคดีนะครับ